สวัสดีค่ะ วันนี้นันท์ธิดานาคี จะมาพูดถึงเรื่องเล่าของ สิบสอง พญานาค สิบสอง สถานที่ที่บันดาลโชคดีให้เป็นเศรษฐีเงินล้านกันนะคะ หลายท่านอาจจะเคยไปสถานที่ดังกล่าวมาแล้ว และหลายท่านอาจจะยังไม่เคยไป ทั้ง สิบสอง สถานที่นี้จะพูดถึงที่ตั้งและจังหวัดให้กับผู้ที่ชอบแสวงหาโชคลาภด้วยนะคะ พญานาคเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่ผู้คนศรัทธา ทั้งยังเชื่อว่าทรงพลังอำนาจ มากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ บันดาลโชคลาภและความร่ำรวยให้แก่ผู้นับถือได้ จึงเป็นที่นิยมในการนำมาสร้างเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ นำมาบูชาที่บ้าน ร้านค้า หรือในสถานที่ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งที่เชื่อว่าตนเป็นลูกหลานหรือสายยานแห่งนาคราชก็มากมี ที่กล่าวมาล้วนไม่ผิดค่ะ เพียงแต่อยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า พญานาคชั้นสูงส่วนใหญ่เป็นสัมมาทิฏฐิ ชอบสร้างความดี มีศีล และทรงธรรม ดังนั้น หากจะบูชาหรือนับถือก็ควรอยู่ในศีลธรรมอันดี จึงจะเกิดพลานุภาพมหาศาล ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้านโชคลาภ นันท์ธิดานาคีจึงขอนำเสนอ สิบสอง พญานาค สิบสอง สถานที่ที่สร้างได้อย่างอัศจรรย์ทำให้เข้มขลังในด้านการพลังอำนาจ และการขอพรให้รวยให้ถึงพร้อมให้สำเร็จได้ดั่งใจปรารถนา ดังนี้นะคะ สถานที่ที่หนึ่ง พญาอนันตนาคราช ณ ถ้ำอนันตนาคราช เทวาลัยศิวมหาเทพ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พญาอนันตนาคราช เป็นองค์เทพแห่งนาคราชขนาดใหญ่ ภายในถ้ำประดิษฐานอยู่ภายในเทวาลัยศิวมหาเทพค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งสร้างได้ไม่นานนัก แต่มีความเข้มขลังและทรงพลานุภาพมาก โดยท่านบาบาโกเฮผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่งมีบารมีด้านองค์เทพอย่างน่าเลื่อมใส สถานที่ที่สอง พญานาคราช ณ เขาพลมณี อยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา พญานาคองค์นี้ประดิษฐานอยู่บริเวณบ่อน้ำผุดเชิงเขาพลมณี ซึ่งไหลอยู่ตลอดทั้งปี เป็นวัดบนเขาในป่าลึกและชวนพิศวงอย่างมาก ป่าที่ว่านี้มีเรื่องเล่าของพญานาค ชาวลับแล และแสงไฟที่ประหลาดในเวลาค่ำคืนบ่อยครั้ง จนผู้คนขนานนามว่าเป็นหุบเขาลี้ลับสุดอาถรรพ์ยิ่งนัก สถานที่ที่สาม พญาศาลพญานาค ริมฝั่งโขง ใกล้ตลาดอำเภอปากชม อยู่ที่อำเภอปากชม จังหวัดเลยค่ะ เป็นศาลนาคราชเจ้าที่สร้างเมื่อไม่กี่ปีก่อน ด้วยเหตุการณ์ประหลาดกลางลำน้ำโขงและเหตุการณ์งูประหลาดหลากสีสามตน เลื้อยเล่นน้ำมาและขึ้นที่ท่าน้ำใกล้ตลาดประจำอำเภอ แล้วไม่ยอมหนีหายไปไหน ทั้งทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้ง เมื่อสร้างศาลเสร็จแล้วก็ให้โชคลาภจนเป็นที่เลื่องลือ ผู้คนก็ให้ความสักการะบูชาเป็นอย่างมาก สถานที่ที่สี่ พญานาคในถ้ำต่ำ ถ้ำน้ำ วัดถ้ำคูหาวารี อยู่ที่บ้านซำนกจิบ ตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พญานาคภายในถ้ำดังกล่าว น้อยคนนักที่จะรู้จัก เพราะหลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นพระสันโดษชอบความสมถะ จึงไม่เป็นที่เปิดเผย ซึ่งในถ้ำแห่งนี้มีความลี้ลับและพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ พระป่าสายปฏิบัตินิยมธุดงค์เข้าไปฝึกจิตภายในถ้ำน้ำแห่งนี้ ซึ่งมีองค์พญานาคหลายตนประดิษฐานอยู่ในบ่อน้ำที่มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปี ทำให้เชื่อว่า น้ำในถ้ำนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก สถานที่ที่ห้า ปู่อือลือนาคราช บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ปู่อือลือนาคราชเป็นที่รู้จักกันดี เพราะเคยเป็นข่าวโด่งดัง ทั้งสร้างปาฏิหาริย์หลายครั้งหลายครา นักแสวงโชคลาภนิยมไปไหว้ทั้งบนบานศาลกล่าวอย่างไม่หยุดหย่อน จึงมีข่าวว่า ผู้คนได้โชคลาภมากมายจากสถานที่แห่งนี้ สถานที่ที่หก พญานาคราชบนยอดเขาภูลังกา ณ วัดถ้ำชัยมงคล ตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ พญานาคหรืองูใหญ่ที่ปั้นอยู่บนเขาใกล้องค์พระธาตุ มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้คนมีความวิริยะอุตสาหะ ฟันฝ่าอุปสรรคระหว่างทางที่สูงชันขึ้นไปไหว้ขอพร ล้วนสมปรารถนา เพราะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อหลายภพหลายภูมิ สถานที่แห่งที่เจ็ด พญานาค ณ วัดดอนสวรรค์ กลางเกาะหนองหาน จังหวัดสกลนคร วัดดอนสวรรค์เป็นวัดเล็กๆ มีอุโบสถหลังงาม ด้านหลังมีพญานาคคู่งามประดิษฐาน ผู้คนนิยมเดินทางไปสักการะพระประธาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ เกาะดังกล่าวมีพลังอำนาจลี้ลับที่เกี่ยวพันกับพญานาค การได้ไปเยือนเพื่อขอพรวัดดังกล่าว จึงเข้มขลังและทรงพลังอย่างที่สุด เป็นเหตุให้ผู้มีอำนาจบางท่านคิดจะครอบครองเกาะดังกล่าวเสียด้วยซ้ำ สถานที่ที่ แปด เสาพญานาค ณ สะพานไทยลาว จังหวัดมุกดาหาร ใครที่เดินทางไปชมสะพานไทยลาวแห่งที่สอง จังหวัดมุกดาหาร จะสังเกตเห็นว่าระหว่างสะพานนั้นมีเสาพญานาคขนาดใหญ่ พร้อมศาลนาคราชเจ้า ซึ่งสร้างขึ้นเพราะเชื่อกันว่าบริเวณดังกล่าวเป็นถ้ำของพญานาค การสร้างสะพานข้ามเป็นการลบหลู่อย่างยิ่ง ทำให้เกิดเหตุต่างๆมากมายในขณะที่ก่อสร้างสะพานแห่งนี้ จึงสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นการแก้เคล็ดดังกล่าว สถานที่แห่งที่ เก้า วัดถ้ำปาฏิหาริย์ ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นถ้ำมหัศจรรย์ของชาวนาโพกลางที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และได้รับการกล่าวขานถึง ระหว่างบันไดจะเป็นรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ สองตนเชื่อมทางขึ้นลงระหว่างถ้ำลึกหลายสิบเมตร เป็นถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวพันกับพญานาค ผู้มาขอพรล้วนสมปรารถนา มีโชคลาภร่ำรวยอยู่ร่ำไป สถานที่แห่งที่สิบ ศาลเจ้าแม่สองนาง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ เจ้าแม่สองนางของชาวจังหวัดบึงกาฬเป็นตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวพันกับพญานาค เพราะทั้งสองนางมักปรากฏตนในรูปของพญานาค เพื่อให้โชคลาภกับคนที่ศรัทธา จึงเป็นที่นิยมในการเดินทางไปสักการะขอโชคลาภ นอกจากศาลเจ้าแม่ณเมืองบึงกาฬนี้แล้ว ยังมีที่วัดหายโศก ริมฝั่งโขง เมืองหนองหนองคาย ที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะนักแสวงโชคลาภทั้งหลาย สถานที่ที่ สิบเอ็ด อินนาคราช และเกศนาคนาคี วัดถ้ำศรีมงคล ถ้ำเพียงดิน อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย หากกล่าวถึงพญานาคที่บันดาลโชคลาภแล้ว ไม่กล่าวถึงปู่อินนาคราชและแม่เกศนาคนาคีณถ้ำเพียงดิน ก็เห็นว่าจะไม่ครบ เพราะวัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนนิยมเดินทางไปขอพรโชคลาภ ล้วนโชคดีมีสุขมากมาย สถานที่สุดท้ายสถานที่ สิบสอง ศาลปู่ศรีสุทโธนาคราช วังนาคิน คำชะโนด อยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ขอกล่าวถึงปู่ศรีสุทโธนาคราชเป็นการปิดท้ายนะคะ เพราะท่านเป็นที่นิยมสูงสุด แต่ในที่นี้ขอเน้นที่ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงเป็นหลัก ภายในศาลดังกล่าวมีรูปปั้นของปู่ศรีสุทโธนาคราชอย่างคนธรรมดา ซึ่งสร้างจากคำบอกของหลวงปู่คำตา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบุตรบุญธรรมของท่าน เชื่อกันว่ารูปปั้นนี้เหมือนจริงที่สุด ดังนั้นใครไปป่าคำชะโนดอย่าลืมเข้าไปสักการะบูชานะคะ หรือใครอยากเห็นว่าท่านมีหน้าตาอย่างไร ก็ไม่ควรพลาดค่ะ ทั้ง สิบสอง พญานาค สิบสอง สถานที่นี้ เป็นที่ลี้ลับและทรงพลังอำนาจ อันเกี่ยวพันกับพญานาคโดยตรง ส่วนใหญ่เป็นดินแดนที่ผู้คนไม่ค่อยรู้จักนัก เพราะเร้นลับจากผู้คน ดังนั้น ผู้แสวงหาความเร้นลับ หรือต้องการสัมผัสความพิศวง ขอเชิญชวนได้เลยค่ะ ทั้งนี้ยังเป็นดินแดนที่บันดาลโชคลาภได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งน่าอัศจรรย์ใจอย่างที่สุด ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม หากยังไม่ได้เห็น ไม่ได้รู้ ไม่ได้สัมผัส หรือทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้และเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็ไม่ควรปฏิเสธ หรือมองว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงนะคะ ขอขอบคุณผู้เขียน อาจารย์สุพันธ์ก้อนคำลำโขง หนังสือถ้ารู้บูชาพญานาคนานแล้ว เผยแพร่เล่าเรื่องโดยนันท์ธิดานาคี ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง YouTube นันท์ธิดานาคีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นานปี